Intel จะกลับมาใช้แนวทางการพัฒนาการผลิต CPU นะครับเป็นแบบ Tick-Tock อีกครั้งหนึ่งในปีหน้านี้ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ ผมเคยเล่าเรื่องว่า Intel เนี่ยเขามีประสบปัญหาในการที่จะลดขนาดของทรานซิสเตอร์ลงนะครับในช่วงที่เป็น 14 นาโนเมตร มาเป็น 10 นาโนเมตร แล้วก็เกิดปัญหาว่าไม่สามารถลงไปที่ 7 นาโนเมตรได้นะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็จะเกิดกับ CPU Intel สักประมาณ Gen 8 Gen 9 Gen 10 Gen 11 มาจนถึงทุกวันนี้ Gen 12 CPU Intel ก็ยังเป็น 10 นาโนเมตรอยู่ แต่มีเทคโนโลยีใหม่มาช่วยให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ ตอนนั้นเนี่ยช่วง 8 9 10 11 4 ปีนั้นเนี่ย Intel ก็ระส่ำระสายในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองเคยทำมานะครับ อย่างเช่นการเรียกสถาปัตยกรรมของทรานซิสเตอร์ว่านาโนเมตร พอมันลงไปไม่ได้มันย่ำอยู่กับที่เดิม Intel ก็เลยบอกว่างั้นเราจะเลิกใช้คำว่านาโนเมตรแล้ว แล้วแนวทางพัฒนาที่กอร์ดอนมัวร์ผู้ก่อตั้ง Intel นะครับที่เคยบัญญัติเอาไว้ว่า CPU จะพัฒนาได้ดีขึ้นเป็น 1 เท่าตัวในทุกๆ 2 ปี ก็คือแนวทางการพัฒนาแบบ Tick-Tock Tick คือเปลี่ยนสถาปัตยกรรมทำให้มันมีขนาดเล็กลง ส่วน tock ก็คือปรับปรุงประสิทธิภาพภายในให้มันมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น เขาจะเป็นอย่างนี้ Tick-Tock Tick-Tock ตอนนั้นก็เกิดปัญหากับ Tick-Tock เพราะว่ามันติ๊กไม่ได้ มันได้แต่ตอก ติ๊กแล้วก็ตอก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 มาเลย 7 8 9 10 11 นะฮะตอกอย่างเดียวไม่ติ๊กเลย Intel ก็เลยต้องออกมาแก้เขินด้วยการบอกว่ามันมีเทคนิคนิดนึงที่เราอยากจะเสริมเข้าไปในระหว่าง Tick-Tock นะครับ นั่นก็คือ tick develop tock ยืดออกไปปีหนึ่งพอ develop เสร็จปุ๊บมา tock tock เสร็จปุ๊บปีหน้าเฮ้ยติ๊กไม่ได้ว่ะทำไงดี งั้นเราขอเสนออีกทีนึง tick develop tock develop 4 ครั้งแล้วนะ ครั้งต่อไปก็ยังติ๊กไม่ได้อีก <laughs> ก็เลยมีปัญหาว่างั้นเลิกใช้ Tick-Tock ไปเลย แต่คราวนี้ครับหลังจากที่ Intel ได้กลับไปซึ่งทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยคือต้นกำเนิดของ Port Shark ตอนนาโนเมตรของเราไม่เท่ากันเลยนะ แล้วหลังจากนั้น Intel ก็บอกว่าไม่เป็นไรงั้นเราเลิกใช้คำว่านาโนเมตรเลิกใช้ Tick-Tock แล้วก็หันมาพัฒนาชุดคำสั่ง Intel Vector Extension หันมาพัฒนาตัวนั้นแทน แล้วก็ได้ประสิทธิภาพดีมาก มีเรื่องของ Thread Manager ตัวจัดการกับ core เล็ก core ใหญ่core P core E ซึ่งได้ผลดีมากใน Gen 12 นะครับ ก็เหมือนกับช่วงเวลานี้ Intel ได้ทำการตั้งหลักตัวเอง ในขณะเดียวกันก็เลิกผลิตเครื่องที่จะใช้ผลิต CPU ด้วยตัวเองแล้วหันไปสั่งแบบที่ชาวบ้านเขาใช้กันบ้าง TSMC Samsung เนี่ยลงไป 7 นาโนเมตร ลงไป 5 นาโนเมตร ลงไป 3 นาโนเมตรได้ เพราะว่าเขาไปสั่งซื้อเครื่องเอา เขาไม่ได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตด้วยตัวเอง ทุกคนใช้เครื่อง EUV ของบริษัท ASML หมด ผมชอบพูดชื่อบริษัทเนี่ย ASML ชอบเรียกผิดเป็น ASMR ขอโทษด้วยนะ มันติดปาก <laughs> Intel ก็เลยบอกว่าโอเค งั้นโรงงานใหม่ที่ออสตินเท็กซัสเนี่ยที่สร้างใหม่เนี่ยไม่ทำเครื่องเองละ ไปสั่งจองเครื่องของ ASML บ้างเหมือนกันเอาเครื่อง EUV เหมือนกันนะครับ ซึ่งเครื่องเนี่ยกำลังทยอยมาติดตั้งแล้ว แล้วปลายปี 2022 เนี่ย Intel จะเริ่มกลับมาใช้เครื่อง EUV ผลิตอีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่าอะไร พอใช้เครื่อง EUV ปุ๊บ ชิป Intel ที่ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็น 7 นาโนเมตรทันที เพราะว่าเครื่องที่สั่งมามันเป็นเครื่อง 7 นาโนเมตร Intel ก็เลยบอกว่า หรือเราจะกลับมา Tick-Tock กันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> Tick-Tock อธิบายไปแล้วนะ ไม่ใช่แบบว่ามา Intel จะลุกขึ้นมาเต้นแล้วก็ทำคลิปไม่เกิน 1 นาที <laughs> บ้านั่นมัน Tick-Tock โซเชียล <laughs> คนละอย่างกัน โดยที่ทุกวันนี้ Intel ก็เรียกชื่อสถาปัตยกรรมของตัวเองใหม่ละ ไม่มีคำว่านาโนเมตรแล้วนะ อย่างตัว Intel Alder Lake Gen 12 ที่ขายอยู่ทุกวันนี้เนี่ย Intel เขาจะเรียกว่า Intel 7 ซึ่งมันยังเป็น 10 นาโนเมตรอยู่ มันยังไม่ได้ลดขนาดการผลิตลง เพราะฉะนั้นตัวนี้ Intel บอกว่ามันจะเป็นตอกอยู่ แต่พอเครื่อง EUV มาปีหน้า หรือปลายปีนี้เริ่มผลิตได้แล้วจะไปขายปีหน้า ปีหน้าเนี่ยสถาปัตยกรรมจะกลายเป็น Intel 4 Intel 4 นี่แหละคือติ๊กติ๊กครั้งแรกในรอบหลายปี เพราะว่าลงไป 7 นาโนเมตรได้แล้ว ประสิทธิภาพต่อวัตต์จะดีขึ้น 20%แล้วจะวางขายกับ CPU ที่เป็น codename ที่ชื่อว่า Meteor Lake ในปี 2023 นะครับ น่าจะเป็น Gen 13 หรือเปล่า น่าจะใช่ พอหลังจากติ๊กที่ Intel 4 แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้step ต่อมาในปี 2024 ก็จะกลายเป็น Intel 3 Intel 3 นี่จะยังคงเป็น 7 นาโนเมตรเหมือนเดิม แต่พัฒนาไส้ในให้มีประสิทธิภาพต่อวัตต์ดีขึ้นอีก 18% Intel 3 ก็จะเป็นตอก พอจบ Intel 3 เนี่ย อันเนี้ย มันจะเปลี่ยนเป็นยุคสมัยยุคหนึ่งละ Intel บอกว่าเราจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยี FinFET แบบเดิมละ FinFET นี่คือเจ้าตัว gate ที่เอาไว้จ่ายไฟให้กับทรานซิสเตอร์ทั้งหมด ทุกวันนี้เป็น FinFET เนี่ยก็คือลักษณะมันเป็นเหมือนครีบอ่ะเหมือนกระโดงฉลามอ่ะคือมันเป็นแผ่นแบนๆมาแล้วมันก็ยกตัวเองขึ้น แล้วก็อย่างนี้ลงไป มันเป็นแท่งขึ้นมาอย่างนี้เขาเลยเรียกว่า FinFET Intel จะเลิกใช้ FinFET ใน Intel 3 เป็นรุ่นสุดท้าย หลังจากนั้นปี 2024 ปลายๆหรือ 2025 Intel จะหันไปใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Ribbon FET Ribbon FET คราวนี้นะทรานซิสเตอร์อยู่ข้างล่าง ไอตัวนี้มันจะเป็นแผ่นลอยมาอยู่อย่างนี้เลย ลอยอยู่ข้างบน แล้ว Ribbon FET เนี่ยเนื่องจากมันบางมากๆ มันสามารถทำ layer ได้แบบ3 layer เลยซ้อนกัน มันจะมีประสิทธิภาพดีกว่า FinFET มากๆ ซึ่ง Intel ก็จะเปลี่ยนยุคสมัยเลยเขาบอกว่าจากนั้นไปจะเรียกยุคว่ายุคแองสตรอมนะฮะ อันนี้เป็นชื่อที่เขาตั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร แล้วสถาปัตยกรรมก็จะเรียกชื่อใหม่เลย เป็น Intel 20A โอ้โห จาก Intel 3 เป็น Intel 20A เลยนะฮะเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่า ในเนี้ยไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วมันคือทรานซิสเตอร์กี่นาโนเมตรหรือว่าระยะห่างกี่นาโนเมตรผมก็ยังงงนะว่าถ้าทรานซิสเตอร์มันเล็กลงไม่ได้อะแล้วพอมันชิดกันมากขึ้นน่ะสมมติจาก5นาโนเมตร3นาโนเมตรอันถัดไปคืออะไร1นาโนเมตรมันชิดกันมากกว่า1นาโนเมตรได้ไหมอันนี้น่าคิดหรือจะทำให้ทรานซิสเตอร์เล็กลงได้ยังไงอีกตัวนั้นก็จะเป็น Intel 20A ก็จะเป็นติ๊กอีกครั้งหนึ่งแล้วถัดไปอีกก็เป็น Intel 18A ตัวนี้ก็ขนาดเท่าเดิม Ribbon FET ตัวเดิมแต่ปรับปรุงประสิทธิภาพต่อวัตต์ให้ดียิ่งขึ้นก็จะเป็น Tock นี่เห็นไหมฮะ Intel ถ้าเรียงแบบนี้ Intel เขาก็จะกลับมาใช้ทฤษฎี Tick-Tock ได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของกอร์ดอนมัวร์นะครับที่เขาเคยทำไว้ก็ถือว่าอันนี้เป็นแผนอนาคตที่ทาง Intel บอกมาการออกข่าวแบบนี้ก็จะทำให้คนที่ชื่นชอบการใช้ CPU Intel เนี่ยเขามองเห็นอนาคตว่าIntel ตอนนี้แก้ปัญหาผ่าทางตันได้แล้วนะคราวนี้เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วนะครับเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยผมว่า สู้กันยาวๆนะครับกับคู่แข่งเพราะว่าคู่แข่งก็ต้องหาวิธีมาต่อสู้ถึงแม้ Intel จะไปเจอ IVX 512 จะไปเจอ Thread Manager อะไรก็ตามแต่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังคู่แข่งก็ไม่ยอมง่ายๆหรอกเดี๋ยวเขาก็ต้องสู้กันสู้กันแค่ไหน CPU ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเราก็จะจ่ายเงินเท่าเดิมหรือแพงกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมมากๆซื้อรุ่นใหม่ๆอัปเกรดรุ่นปีนี้เปลี่ยน2ปีเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ทีหนึ่งเราก็จะได้ของดีขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับประโยชน์ของการแข่งขันเพราะฉะนั้นเวลาเขาแข่งกันเนี่ยไม่ต้องไปต่อว่าใครไม่ต้องไปตำหนิใครปล่อยให้เขาแข่งเชียร์ให้เขาแข่งกันเราจะได้ของที่ดีมีประโยชน์ไง
ล้ำหน้าโชว์